สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอ 4 ผู้ท้าชิง อิตาลี อังกฤษ สเปน และเดนมาร์ก ผ่านอะไรมาบ้างนะครับในประวัติศาสตร์ยูโร
Yeah!
ศึกฟุตบอลยูโรนะครับเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว ซึ่งอังกฤษ สเปน อิตาลี และเดนมาร์กนะครับคือ 4 ผู้ท้าชิง และจะมีทีมเดียวนะครับที่ได้แชมป์ไปครอง แต่ก่อนที่เกมนัดตัดเชือกนะครับจะฟาดแข้ง เรามาย้อนดูกันว่าทั้ง 4 ทีม ผ่านอะไรมาบ้างนะครับในประวัติศาสตร์ยูโร เริ่มต้นกันที่ทีมชาติอิตาลี สำหรับอิตาลีชุดนี้นะครับมีนักเตะคนสำคัญคือจอร์จินโญ่มิดฟิลด์มันสมองนะครับที่คุมแดนกลางได้อย่างเนียนตา และถึงแม้ว่าจะยังไม่มีแอสซิสต์หรือประตูนะครับแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลคาดหวังจากเขา โดยผลงานของทัพอัสเซอรี่นะครับในรอบแบ่งกลุ่มชนะได้ 3 นัดรวดเลย เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ส่วนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับชนะต่อเวลาพิเศษออสเตรีย 2-1 และรอบ 8 ทีมนะครับชนะเบลเยียม 2-1 ซึ่งต่อไปนะครับในรอบรองชนะเลิศ จะพบกับทีมชาติสเปน สุดท้ายนะครับในประวัติศาสตร์ยูโรปี 2000 คือการเข้าชิงชนะเลิศครั้งล่าสุดนะครับของอิตาลี ซึ่งพวกเขานะครับต้องอกหักกลับบ้านมือเปล่า เพราะว่าแพ้ฝรั่งเศสนะครับ1-2 ต่อไปนะครับทีมชาติสเปน สำหรับทีมชาติสเปนชุดนี้นะครับมีนักเตะคนสำคัญคือเคราร์ด โมเรโน โดยโมเรโนนะครับถูกมองว่าเหมาะสมที่จะเล่น false nine นะครับให้กับทีม แถมยังเล่นตำแหน่งหมายเลข 10 ได้ดีอีกด้วย ซึ่งผลงานของทีมชาติสเปนนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม ชนะ 1 และเสมอ 2 ผ่านเข้ารอบนะครับมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ส่วนในรอบ 16 ทีมนะครับเอาชนะโครเอเชียในช่วงต่อเวลาพิเศษ 5-3 และในรอบ 8 ทีมนะครับชนะจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์นะครับ 3-1 หลังเสมอกันนะครับ 1-1 ในเวลา 120 นาที ซึ่งต่อไปนี้นะครับในรอบรองชนะเลิศจะพบกับทีมชาติอิตาลี สุดท้ายนะครับสเปนเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ที่สามารถป้องกันแชมป์ยูโรได้นะครับคือเป็นแชมป์ยูโรปี 2008 และยูโรปี 2012 ต่อไปนะครับทีมชาติเดนมาร์ก สำหรับเดนมาร์กชุดนี้นะครับ key man คนสำคัญคือมิกเกล ดามสการ์ดแข้งวัย 21 ปี โดยดามสการ์ดนะครับขยับขึ้นมาทดแทนคริสเตียนอีริกเซนได้ดีอย่างเหลือเชื่อเลย ทั้งอ่านเกมขาด จ่ายบอลแม่นยำ แถมหาจังหวะยิงประตูนะครับได้ดีอีกด้วย โดยผลงานในรอบแบ่งกลุ่มของทัพโคนมนะครับชนะ 1 และแพ้ 2 ผ่านเข้ารอบนะครับมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ในขณะที่รอบ 16 ทีมถล่มทีมชาติเวลส์นะครับ 4-0 และรอบ 8 ทีมนะครับเฉือนชนะเช็ก 2-1 ซึ่งรอบต่อไปนะครับรอบรองชนะเลิศจะพบกับทีมชาติอังกฤษ สุดท้ายนะครับในรายการยูโร เดนมาร์กเคยคว้าแชมป์นะครับได้ 1 สมัยในปี 1992 และสุดท้ายนะครับทีมชาติอังกฤษ สำหรับทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับมีนักเตะคนสำคัญคือแฮร์รี่ เคนกองหน้ากัปตันทีมนะครับที่ฟอร์ม drop ไปในรอบแรกเพราะยิงประตูไม่ได้เลยแต่เมื่อเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับเคนทำได้ถึง3ประตูเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังฮอตเลยนะครับในเวลานี้โดยผลงานของทีมชาติอังกฤษนะครับรอบแบ่งกลุ่มชนะได้ถึง2เกมนะครับและเสมอ1เกมเข้ารอบนะครับในฐานะแชมป์กลุ่มในขณะที่รอบ16ทีมนะครับชนะเยอรมัน2-0 และรอบ8ทีมนะครับชนะยูเครน4-0 ซึ่งต่อไปนี้นะครับในรอบรองชนะเลิศจะพบกับทีมชาติเดนมาร์กสุดท้ายนะครับอังกฤษเคยพ่ายแพ้ในยูโรปี 1996 เป็นสิ่งที่แฟนบอลอังกฤษนะครับยังคงเจ็บปวดมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้คาดหวังว่าในรอบรองชนะเลิศนะครับที่จะพบกับเดนมาร์กแฟนบอลคงไม่อยากเห็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง
Yeah!
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับถ้าหากชอบอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ